มีเหาด้วย
หน้าโบสถ์ค่ะเราจะเข้าไปนั่นคือท่านปิดแล้ว
เป็นปนกันนะคะ
วัดปริวาส ดูประตูค่ะทำด้วยโลหะ ประตูเข้าโบสถ์
เหมือนหัสดินแต่ว่าไม่ใช่หัสดิน
สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือ ตัวอะไรนี่ เป็นปลา ปลาแล้วก็ อันนี้คือ ปลาแต่ว่า มีเหมือนมีจะเป็นช้างด้วย หางเป็นปลาแต่มี มีเขาเรียกว่า งวงเหมือนช้างเลย นะคะ โบสถ์ วัดปริวาส ด้านนอกค่ะ สวยงามมาก ค่ะ โบสถ์นี่คู่กันค่ะเป็นโบสถ์คู่กัน แล้วตรงตรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นคอนโด นี่คือ รอบโบสถ์ค่ะจะมีตัว เอ่อ ใน รูปปั้นของวรรณคดีค่ะ นี่ รูปปั้นถือคางด้วย จับคาง นี่ค่ะ นี่ก็แบกหนักมากเลยดูหน้า ยักษ์ค่ะนี่คือยักษ์ ค่ะ นี่คือกวางค่ะนี่กวาง คือยักษ์ค่ะ ยักษ์
ต้องมีชื่อทุกคนเนี่ย
ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ
นี่ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน นี่มีซุปเปอร์แมนด้วยค่ะ
ซุปเปอร์แมนด้วยไหนคะ
เนี่ยค่ะ
ซุปเปอร์แมนด้วย
ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์ฮีโร่
น่าจะมาใหม่ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ
เนี่ยอะไรนะอาจารย์อะไรนะ เรื่องหนังจีนแต่นึกชื่อไม่ออก
อืม
อ้าวมีนี่ด้วยปิกาจูปิกาจู
อืม
สีเหลืองปิกาจู
ปิกาจู
โอ้อันนี้ อะไรแล้วนะหนังฝรั่งชื่ออะไรนะมิสเตอร์อะไรนะ
อ๋ออันนี้ อ่า
ชื่อไม่ออกแล้วเนี่ย
ต่างๆนานาเนาะ
ค่ะ
อ่าสวยงาม
อ้าวป๊อปอายไอซีป๊อปอาย
ในป๊อปอาย
นี่อันนี้ค่ะป๊อปอาย
ใช่เหรอ
นี่ไง
อ๋อเจอแล้ว
ลุกเลย
เจอป๊อปอายแล้ว เราหาป๊อปอายตั้งนาน
อาย
อาย
เพื่อน
นี่ สวยมากเลยค่ะ ที่วัดปริวาส
โอ้อันนี้สวยจัง
พระรามสามโอ้ยนางผีเสื้อไอ้ยนางผึ้งค่ะ ผึ้งน้อยเนี่ย โอ้ ใจทำ รูปปั้น ต่างๆนานาค่ะ รูปต่างๆนานา นี่นี่คือรูปใหญ่ อ๋อนี่คืออะไรอะเนี่ยเจ้าแม่อะไรเนี่ย โอ้นี่คือหน้าโบสถ์ค่ะคือด้านหน้า
เทวดานางฟ้าเซียนทั้งหลายเนี่ยเซียนทั้งหลายแล้วก็เทวดานางฟ้า
อืม อืม
แต่ละ เอ่อศาสหลายศาสนานะคะมีทั้งจีน
อ่า
ไทย ที่เป็นเซียนนะ
สวยมาก
พระฮินดูนะเป็นพระศิวะ
อืม อืม
แล้วก็มีนะ
ใช่ค่ะ
เซียน
นี่ค่ะประตู ประตูใหญ่ประตูเล็ก รอบโบสถ์เลยค่ะ
พุทธเจ้ามัน
ฮะ
อันนี้
อ๋อพระพุทธเจ้า
พุทธเจ้า ที่ทรง
ค่ะ
ทรมานทุกข
อ่าทุกขกิริยา
กิริยา อันนี้ วันพีซ วันพีซแล้วนี่ป๊อปอายวันพีซ
อืม
นี่แหละ เออนี่นี่นี่ซุปเปอร์ฮีโร่
ไม่รู้ <laughs> ไปไหนแล้วพี่อ้อยไปไหนแล้ว
นุ่นเดินไปไหน เราไปดู
โอ้ยสวยงามค่ะรอบโบสถ์เลยค่ะ